สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมมีความฝันจากพ่อเเจ้งครับมาเล่าให้ฟัง เราฝันงวดนี้เราบอกว่าเราค่อนข้างที่จะมั่นใจมากนะครับ เลขรถ เราฝันว่ารถวัดครับหาย ผมก็เลยถามเรารถวัดนี่คือมันมีหลายแบบเลยครับพ่อ มีทั้งรถขนศพ รถกิจนิมนต์รถตู้รถขนนักเรียน เราบอกว่า ในวัดนั่นมันมีแค่คันเดียวบ่ต้องขึ้นหยังหลายบ่แม่นรถขนศพแต่ว่าเป็นรถเก่าๆห่างๆที่ว่าเขาพา หลวงพ่อพาพระ ไปเฮ็ดกิจนิมนต์มันจะมีรถที่ว่าเขามาถวายไว้ รถมันหายในความฝัน พากันหาทั้งหมู่บ้านเลยเด้ ทั้งหมู่บ้านครับพากันหา ทั้งนั้นเลยหารถคันนี้เป็นอย่างถึงพากันหามันมีความสำคัญก็คือ ไปใส่มาใส่คนเขาใส่คันนี้ทั้งนั้นเลยครับในความฝัน เพราะว่า ชีวิต จริงกับชาวบ้านบางเทื่อกับมายืมรถคันนี้ ไปหันไปนี่ไปตลาดแน่ ไปเฮ็ดกิจธุระแน่ ไม่ได้ใช้แค่พระ ใส่หอดโยมครับคือคนในหมู่บ้านที่ว่าเพิ่นพอมีธุระบ่มีรถไป ก็มาขอหลวงพ่อก็มาขอหลวงตาก็มาขอหลวงปู่ ยืมรถไปหานี่แน่เขาก็เติมน้ำมันครับบัดพ่อ ไปแล้วกลับมากับ ให้ครับปัจจัยให้ค่าน้ำมันหลวงตาเพิ่มจ้ะนะครับนี่คือเรื่องจริง ชีวิตจริงก็คือในหมู่บ้าน นั้นก็คือเขาจะมารถในวัดทีละ ความฝันนะครับมานี่ความฝันของพ่อเเจ้งมานี่เพิ่นฝันว่า รถวัดหาย และก็ในหมู่บ้านครับกับพากันหามานี่หา อ้อมซ้ายอ้อมขวาทั้งหมู่บ้านเลยแต่หาไม่เจอ ก่อนที่รถจะหายครับในความฝันเพิ่นบอกว่า มีคนมาเล่ขายของ บ่มีบ่องนอน มาขออาศัยนอนแบบค้างคืนแนวซั่น พ่อเเจ้งเราเป็น เกี่ยวกับว่ามัคคทายกครับอยู่ในวัดเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้เขานอนเด้คือเพิ่นไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นคนอนุญาตให้เขาไปนอนอยู่ในศาลา คนที่เขามาขออาศัยนอนครับ เขาขาย พ่อเเจ้งเพิ่นว่าในความฝันเขาน่าจะขายเนื้อขายหนัง งัวหนังควาย เพราะว่าอยู่หลังรถเองคือมันมี หนังงัวหนังควายเต็มคันรถเลย จนเหม็นเลยสินะตอนกลางคืนเพิ่นก็พากันต้มหนังงัวหนังควายแบบเพื่อที่จะเอาไปขายสินะเพิ่นก็พากันต้มมานี่ เพิ่นก็พากันนอนเสียงดังโวกเวกโวยวายมากินเหล้าอยู่ในวัด โวยวายพ่อเเจ้งเราก็อยู่ในวัดเนาะเราก็บ่ฮู้สิจังได๋เนาะเราก็ไปย่างไปด่า บ่แม่นด่าดอกประมาณตักเตือนนะว่า เงียบๆหน่อยเด้อจ้าเงียบๆหน่อยเด้อครับผมพอดี อยู่ในวัดในว่าประมาณนะครับ คือประมาณว่าไปบอกเขาเขาแบบประมาณโมโหสินะ โมโหพ่อเเจ้ง เราเลยแบบ บ่ได้ไปบอกรอบเดียวได้เพิ่นว่าในฝัน ไปบอกตั้งสองรอบสามรอบเลยในความฝัน ก็ยังพากันย่างหนังงัวหนังควายนะจีแล้วก็แก้มเหล้าเสียงดังฮ้องเพลงป้งเป้งป้งเป้งเนี่ย มีแต่ผู้เฒ่า ไปบอกสองรอบสามรอบบ่ฟังเลยบ่นี่ ศูนย์หลายบ่ด่าลั่นวัดเลย ด่าลั่นวัดว่า <coughs> ให้เก็บข้าวของไปเลยว่าซั่น บ่ซั่นสิแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ให้มาจับสินะ พากันย้านบัดนี้พากันเก็บข้าวของว่าซั่น สตาร์ทรถไปเลย แต่ช่วงที่ว่าก่อนสิพากันไปครับพ่อเเจ้งลาวก็ย่างเข้าไปนอนใน อยู่ในไอ้เฮือนน้อยของเราเนาะ บัดพอเช้ามาครับ เราก็มาเบิ่งในสถานที่ที่ว่า ซุมหมู่เพิ่นครับมานอน มาไอ้กินเหล้ากินเบียร์นะ มีแต่ขวดเหล้าขวดยาครับเต็มเลยอยู่หั่น แต่สิ่งที่น่าตกใจครับ พ่อเเจ้งเราจะต้องเป็นคนขับรถครับ พา หลวงตาหลวงพ่อครับ ไปบิณฑบาตเพราะว่าช่วงที่เราอยู่เนาะมันเป็นภูเขา ลงเขาไปก็คือมัน 3-4 โลใช่ไหม เราไปเอารถครับยามเช้า เราไปย่างหารถมานี่ตั้งแต่ตี 5:30เราไปย่างหารถครับ มันแจ้งแล้ว หารถไม่เจอครับ หาอ้อมวัดเลยมานี่หาบ่พ้อเราก็เลยแจ้งหลวงตาครับหลวงตาก็เลยบอกว่าให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านครับประกาศลั่นหมู่บ้านเลยบ่นี่ ไทบ้านครับ เขาก็พากันมาซอยกันหารถบ่นี่ หารถไม่เจอครับ หารถไม่เจอเลยรถหาย รถหายครับวันนี้ สุดท้าย บาตรก็บ่ได้ไปบิณฑ์ครับ บาตรบ่ได้บิณฑ์เลยค่าแต่ พากันหารถเนาะตั้งแต่ตี 5:30ยันฮอด7 โมงกว่าบัดนี้ ข้าวก็ไม่ได้ฉัน บิณฑ์ก็ไม่ได้ไปอาจารย์ พอความฝันพ่อเเจ้ง ฝันประมาณนี้ครับ ฝันประมาณนี้เลย ฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตูเป็นตาแล้วว่าฝันว่ารถวัดหายมานี่เดือดร้อนกันทั้งวัด เพราะว่ารถคันนั้นคือเขาพากันใส่กันทั้งหมู่บ้านว่าซั่น หายว่าซั่นเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นซุมขี้เหล้าล่ะที่ว่ามันเอารถไปว่าซั่น ในความฝัน แต่ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ มาเบิ่งรถครับรถก็ยังอยู่เด้ ฝันได้จะได้ว่า ซุ่มมาขายหนังงัวว่าซั่นมากินเหล้าแล้วก็มาลักรถวัดไปว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นหายว่าซั่นเนาะแตกตื่นกันทั้งบ้านว่าซั่น ทะเบียนรถนะครับเด้อทะเบียนรถของพ่อเเจ้งครับที่ในความฝัน และก็ ที่มีอยู่ ในปัจจุบัน คือ เลข5294 5294ครับนี่คือทะเบียนรถ ที่ว่ารถวัดหาย5294ตัดเลนครับตัด529 294นะครับเนาะหรือจะเป็น524 594ก็แล้วแต่ครับผมอย่าลืมไปตัดเล่น แต่ว่าพ่อเเจ้งเราก็ บ่ได้ตัดให้ครับเราบ่ได้ตัดให้ดอกแต่ว่าผมก็บอกเนาะอย่าลืมไปตัดเล่น2ตัว3ตัวเพื่อมันจะมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าผมมักอยู่529กับ294นี่คือชอบอยู่ครับ ชอบอยู่หรือสิมาหา94บ่ หรือสิมาหา24 จับไปจับมาอาจจะเป็นเลขหลายหางอยู่แหละ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับเนาะ มันหมาน ซื้อเลขตัวใดก็ขอให้ถูกครับ โดยเฉพาะเลข 3 ตัว ถึงจะเป็นโต๊ดหรือจะเป็นตรง ก็ให้ถูก ได้จับเงินได้หลายครับผม อยากให้ถูกมากกว่าเลข 2 ตัวครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจครับว่าหลายๆคนเนี่ย คือบ่ค่อยชอบเลข 3 ตัว เพราะว่ามันมีโอกาสถูกน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่คือมักเลข 2 ตัวมากกว่า แต่เลข 2 ตัวนี้คือมันก็มีโอกาส 1 ใน 100 นะครับเนาะ 1 ใน 100 แต่ถ้าเป็นเลข 3 ตัวนี้คือ 1 ใน 1000 ครับ คนที่ถือเลข 3 ตัวนี้คือถือว่าบ่ธรรมดาครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามักเลข 3 ตัว เราก็ลองตัดเล่น แล้วก็ลองจับพิจารณาเบิ่งก็ได้ เผื่อมันเลขตรงกันกับของอาจารย์อื่นซี้นะครับ เผื่อมันตรงกับเลขของความฝันของเจ้าของ ว่าตาเฮามักนำบ่ ความฝันของแต่ละคนครับ ว่าถ้าหากว่าฝันได้ตัวเลข ผมก็อยากเอามาเล่าให้ฟัง เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับผม ก็คือไม่รู้ได้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ แต่ก็อยากเอามาเล่าให้พิจารณา คือก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนครับ ที่ว่าทักมาเล่าความฝันให้ฟัง แล้วก็ขอบคุณพ่อเเจ้งครับ ในที่นี้ด้วย เลขออกบ่ออกก็บ่ว่าครับ บ่ว่าเขาเล่านะครับเนาะ ผมก็บ่ได้ว่าลาวครับ แต่ก็ต้องขอขอบคุณมากกว่าครับ ที่ว่ามาเล่าให้ฟัง แต่ว่าคนเคยฝันแม่นจะได้ก็แม่นเนาะครับเนาะ อันนี้คือพ่อเเจ้งลาวก็เคยเล่าความฝันให้ฟังแบบ 3 ตัวตรงๆเลย งวด 652 นะครับ งวดนั้นคือ 3 ตัวตรงเป๊ะเลย มันเป็นเลขความฝันแล้วก็เป็นเลขคำนวณของพ่อเเจ้ง งวดนี้คือลาวฝันได้เลขตัวนี้แหละ บ่แน่ครับ อาจจะมาก็ได้นะครับ 1 เมษายน 66 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มันหมาน จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน